สวัสดีครับผม พบกับช่องตั้มธีระกับเทคนิคเคล็ดลับดีๆและรีวิวช่ำๆจากผมตั้มธีระนะครับ ใครที่หลงเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหลัง intro ผมจะมาแนะนำ5สูตรลับที่ผมใช้ในการตั้งชื่อคลิปให้น่าสนใจรับรองว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆแน่นอนครับผมโอเคขอบคุณทุกคนที่อดทนรอดู intro จนมาถึงหน้านี้นะครับจนมาถึงซีนนี้ ผมขออนุญาตแนะนำตัวเองสั้นๆนะครับผมชื่อตั้มธีระนะครับสมัยก่อนเนี่ยเคยทำงานอยู่ digital agency ของญี่ปุ่นแห่งหนึ่งนะครับ ก็พอมีประสบการณ์มานิดหน่อยตอนนี้ผมกำลังเริ่มโปรเจกต์ ที่จะสร้างช่อง YouTube แล้วก็สะสมคนผู้ติดตามหรือ Subscriber เนี่ยให้ถึง 1,000 คน ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าอยากติดตามช่องของผมยังไงฝากช่วยกันกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ 5 สูตรลับที่ผมใช้ในการตั้งชื่อคลิปให้น่าสนใจ สูตรลับที่ 1 ก็คือ ตาดาการขึ้นต้นคลิปด้วยตัวเลขครับหลายๆคนน่าจะเคยเห็นเนาะคลิปบางคลิปเนี่ยเขาตั้งชื่อกันว่า 5 วิธีบอกรักสาวแบบไม่คุด <laughs> หรือว่า 3 วิธี ป้องกันโควิด -19 นะครับ หรือว่า 7 ที่พักสุดสวยของเกาะล้าน ซึ่ง มี การใส่ตัวเลขที่หน้าชื่อคลิปเนี่ยจะทำให้ คนที่เขา search เนี่ยสมมติเขา search คำว่าที่พักเกาะล้านเนี่ยเขาก็จะเจอคลิปที่แบบเกี่ยวกับเกาะล้านมากมายเลยเขาไม่รู้จะเริ่มจากอันไหนดี ถ้าเขาเห็นคลิปที่เริ่มต้นด้วยตัวเลขเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคลิปเนี้ยมีการย่อยข้อมูลมาแล้วมีการสรุปข้อมูลมาแล้วแล้วไม่ต้องใช้เวลาในการดูมาก ช่วยให้เขาประหยัดเวลานะครับคลิปพวกนี้ก็จะมีโอกาสที่คนจะกดเข้ามาดูเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับเวลาคุณตั้งชื่อคลิปการใส่ตัวเลขไว้ข้างหน้า จะช่วยให้เพิ่มโอกาสให้คนเขากดมาดูคลิปของคุณได้มากขึ้นนะครับ โอเคมาที่เทคนิคสูตรลับต่อไปที่ผมใช้นะครับ สูตรลับนั้นก็คือ การเปิดประโยคด้วยคุณค่าของคลิปของเรา เปิดประโยคว่าคลิปนี้จะช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับคุณผู้ชมได้บ้าง เปิดประโยคว่า เรามีอะไรดีนะครับ อย่างเช่นเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ เขาทำคลิปเกี่ยวกับ วิธีการปลูกต้นไม้เนาะ วิธีการปลูกต้นไม้ ยกตัวอย่างเช่นต้นมะลิละกัน ต้นมะลิ เขาก็บอกอธิบายไว้ละเอียดเลยนะครับในคลิปว่า จะปลูกต้นมะลิต้องทำอย่างนี้ อย่างนี้ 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 ประมาณ บอกไปเยอะแยะๆ แล้วก็มาตั้งชื่อคลิปว่าวิธีปลูกต้นมะลิ ซึ่งผมก็ได้ให้คำแนะนำกับเขาไปนะครับว่าการขึ้นต้นว่าการเปิดประโยคชื่อคลิปด้วยคำว่าวิธีปลูกมะลิเนี่ย มันค่อนข้างจะ ธรรมดา มันโอเคนะครับ มันสื่อความหมายครบถ้วน แต่ว่ายังธรรมดาเกินไปสำหรับ ตลาดการแข่งขันใน YouTube <coughs> ขออภัยครับ สำหรับ คลิปตัวนี้เนี่ย ผมก็เลยทำการ modify ใหม่ ให้มันน่าสนใจ กลายเป็น มะลิออกดอก ทุก เดือนด้วย วิธีการในคลิปนี้ เป็นไงครับ จากชื่อเดิมวิธีการปลูกมะลิ ปรับนิดเดียวเป็น มะลิออกดอกทุกเดือนด้วยวิธีการในคลิปนี้ ชื่อไหนเพื่อนๆคิดว่าชื่อไหนน่าสนใจกันมากกว่า ตัดสินใจได้ไม่ยากเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราใส่ใจกับการตั้งชื่อคลิปให้น่าสนใจอีกสักนิดเดียวเนี่ย มันจะช่วย ดึง จับสายตาของคนที่เขา search หาคอนเทนต์หาวิดีโอเกี่ยวกับการปลูกมะลิ โดน ชื่อคลิปมะลิออกดอกทุกเดือนด้วยวิธีการในคลิปนี้ ผมว่ารอดยากนะฮะ รอดยากเมื่อเทียบกับชื่อเก่าวิธีการปลูกดอกมะลิ นะครับ เอาไปลองใช้กันดูนะครับ ใช้แล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไง มาพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยเนาะผมจะได้ รู้ แล้วจะได้แบบมีกำลังใจว่าเอ้ยเราไม่ได้คุยกับกล้องหรือว่าเอ้ยพูดไปลอยๆตามน้ำพริกละลายแม่น้ำอะไร เพราะว่าสูตรลับพวกเนี้ย มันกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ที่เมื่อก่อนผมใช้ตอนทำงานที่ Digital Agency นะครับ โอเค มาเปิดเผยสูตรลับข้อที่ 3 กันนะครับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากประสบการณ์ ที่ผ่านมา ข้อ 3 ก็คือ ถ้าหากว่ามีตัวหนังสือภาษาอังกฤษ มีคำภาษาอังกฤษ คำนะครับไม่ใช่ประโยคนะครับ ถ้ามีประโยคภาษาอังกฤษให้เลือกบางคำที่เราคิดว่าเด็ด คำที่เราคิดว่ามันตรงกับคลิปเราที่สุดนะครับ อย่างในตัวอย่างเนี่ยตรงท้ายประโยคข้อ 3 เห็นไหมครับคำว่า start กับคำว่า start ที่ใช้ตัวพิมพ์เล็กเนี่ย คำว่า start ที่แปลว่าเริ่มต้นนะครับ เวลาพิมพ์ด้วยตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเนี่ย มันมีพลังมากกว่าอีกตัวหนึ่งอย่างชัดเจน เพื่อนเพื่อนสังเกตเห็นไหม นะครับ อย่างเช่น เวลาเราทำคลิปนะครับ บางคนทำคลิป how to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  เนี่ยคำว่า how to นะฮะ คำว่า how to how to กับ how to เป็นไง ใช้ตัวใหญ่หมด กระแทกสายตากว่า impact กว่า ชัดเจนกว่า มีพลังมากกว่า เอาไปลองใช้กันดูนะครับ ตัวนี้ผมว่า work แบบถ้ามีภาษาอังกฤษปุ๊บนะ ใส่ตัวใหญ่ไปให้หมดเลย แต่ถ้าเป็นประโยคภาษาอังกฤษยาวๆ ผมแนะนำว่าให้เลือกคำที่เด็ดๆคำหรือ2คำพอ เพราะว่าถ้าเราใส่ตัวใหญ่ทั้งหมดเนี่ย มันจะดู อาจจะดูคุกคาม หรืออาจจะดูแบบเหมือนโฆษณาเหมือนไวรัส คือพูดง่ายๆดูไม่ค่อยสุภาพนะครับ ถ้าเราใส่ตัวใหญ่ทั้งประโยคเนี่ย เพราะฉะนั้นให้เลือกคำที่เราอยากจะเน้นแล้วเราใส่ตัวใหญ่ๆเพื่อสร้างพลังให้กับมันนะครับ น่าจะช่วยให้มีคนกดเข้ามาดูคลิปของคุณต่อไม่มากก็น้อย แล้วอันดับต่อไปข้อที่4ครับ ข้อที่4 ถ้าระหว่างนี้ใครงงหรือว่ามีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทยอยตอบให้ทุกท่านแน่นอนครับผม โอเคมาถึงข้อที่4นะครับ ข้อที่4โอ้ทำคลิปมาละถ่ายคลิปมาละบางหลายคนชอบเป็นนะครับถ่ายคลิปมาละไม่รู้จะตั้งชื่อไงดีก็ตั้งส่งเดชไว้แล้วกันอย่างเพื่อนผมที่ทำปลูกต้นมะลิเมื่อกี้วิธีการปลูกดอกมะลิตั้งไปเถอะ เราคิดว่าคลิปเราตัดมาดีอยู่แล้วคลิปเรามีเนื้อหาสาระเผยแบไตไม่มีกักเดี๋ยวก็มีคนมาดู ปรากฏไม่ใช่นะครับเพราะว่า ช่องอื่นๆหรือว่าครีเอเตอร์ท่านอื่นเนี่ยเขาใส่ใจในการตั้งชื่อคลิปกันมากๆเพราะมันคือเหมือนกับพาดหัวข่าวครับคนเขาจะเข้ามาดูหรือไม่เข้ามาดูเนี่ยมันอยู่ที่ชื่อคลิปจริงๆนะครับ มันอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วก็ภาพหน้าปกคือภาพตัวหน้าปกคลิปอะครับภาพ cover เนาะ คราวนี้แล้วเราเป็นมือใหม่เราเป็นหน้าใหม่เราจะทำยังไงให้ ไปกับเขาได้คุยกับเขารู้เรื่อง ไม่ยากครับสมมุติเราจะทำคลิปปลูกมะลิก็ search เลยครับวิธีการปลูกมะลิแล้วกดเรียงลำดับคลิปโดยเรียงจากยอดดูสูงสุด เราก็ดูนะครับว่าคลิปที่มีคนยอดวิวสูงสุด5อันดับแรกเขาตั้งชื่อกันยังไง ใน keyword ที่เราใส่ไปว่าวิธีการปลูกมะลิ ใส่เข้าไปใน YouTube เลยนะครับหลายๆคนบอกให้ไปเปิดแอป ไปโหลดโปรแกรมเพิ่มไปใช้ Google Keyword Tool ผมบอกเลยไม่จำเป็นนะครับ เราแค่เข้า YouTube แล้วคลิปของเราเกี่ยวกับอะไร เราคิดไอเดียมาว่าคำที่มันควบ มันสื่อถึงคลิปของเรา อย่างเช่นวิธีการปลูกมะลิ พิมพ์ไปแล้วดู 5 อันดับแรกว่าเขาใช้อะไรบ้าง อาจจะเจอแบบที่ผมบอกก็คือ มะลิออกดอกทุกวันด้วยสูตรลับ หรือว่าด้วยวิธีในคลิปนี้ นะครับ เราเจอแบบเนี้ยเราเรียงมาเลย อันที่เราชอบ 5 อัน อันที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย โหเนี้ยอธิบายคลิปเราได้ดีมาก แล้วก็เตะตามาก เลือกมา 5 คลิปนะครับ จับข้อดีของคลิปหนึ่งกับข้อดีอีกคลิปหนึ่งกับข้อดีอีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่งมาผสมกันปั่นใหม่ปั่น ออกมาเป็นชื่อคลิปในสไตล์ของเราเอง อย่าไปลอกเขาทั้งหมดนะครับ เช่นลอกอันดับหนึ่งอันเดียวยาวๆลอกมาแปะแบบก๊อปมาเลยแบบว่าดูออกเลยครับว่าลอกเขามาอันนั้นไม่ดีนะครับ ไม่แน่มันอาจจะมีปัญหาภายหลังตามมา ผมแนะนำว่าให้ดูนะฮะ5อันดับแรกหรือ10อันดับแรกหรืออะไรก็แล้วแต่คัดอันที่เราชอบ อันที่มันตรงกับคลิป ตรงกับเนื้อหาภายในคลิปของเรา และเตะสายตา เอามาผสมกัน เป็นสูตรใหม่ของเราเองนะครับ วิธีนี้บอกเลยว่า work มากๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครบอกคุณนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรลับที่เวลาผมคิดงานไม่ออก ผมทำอย่างนี้ประจำแล้วก็ work มากๆ ไม่ต้องเสียเวลา research ไม่ต้องอะไรปึ๊บ จบนะฮะปึ๊บ search ขออภัยนะ search กดเรียงอันดับ ดูว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้ว ดูคลิปที่ยอดวิวเยอะๆเนี่ยเขาผ่านการทดลองมาแล้วว่าเขียนแบบไหนดี เขียนแบบไหน work เขียนแบบไหนได้ยอดวิวเยอะๆ เอาไปลองทำกันดูนะครับ มาข้อถัดไปกันดีกว่า ข้อที่5โอ้คลิปนี้ก็มาถึง เกือบจะมาถึง อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ปลายทางแล้วนะครับ เรากำลังจะมาถึงปลายทางกันแล้ว สูตรลับข้อที่5นะครับ สูตรลับข้อที่5เนี่ยจะอาการจะคล้ายๆกับการทำเหยื่อนะครับทำเหยื่อมาล่อ อันนี้เราใช้คำเตือนเป็นเหยื่อว่า ถ้าคุณไม่ดูเนี่ยคุณพลาดนะ คุณไม่ดูคุณพลาด มีคำว่าอะไรบ้างครับที่ถ้าคุณไม่ดูคุณพลาด มีคำว่าอะไรบ้าง หลายๆคนอาจจะนึกถึงคำแรกเห็นบ่อยมากรีบดูก่อนโดนลบ รีบดูก่อนโดนลบ ประโยคนี้เห็นบ่อยมาก เห็นบ่อยมากจนมันเริ่มเกลอหลังๆเวลาเราเจอคลิปไหนที่บอกว่ารีบดูก่อนโดนลบเนี่ยเราอาจจะรู้สึกเฉยๆแล้วเพราะเราเห็นประจำนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่า พึ่งประโยคพวกนี้มันยังมีความดึงดูดทางจิตวิทยาอยู่นะครับ คำว่ารีบดูก่อนโดนลบอาจจะไม่ค่อย work แล้วในยุคนี้แต่มันยังมีคำอื่นๆอีกอย่างเช่นยกตัวอย่างวิธีปลูกมะลิเมื่อกี้นะครับวิธีปลูกมะลิเมื่อกี้ เราขึ้นต้นด้วยว่ามะลิออกดอกทุกวัน ด้วยเทคนิคในคลิปนี้ ตรงท้ายเนี่ยเรายังต่อได้อีก ยังมีช่องต่อได้อีกถ้าเราต่อด้วยใส่คำเตือนเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ มันก็จะกลายเป็นประมาณว่า มะลิออกดอกทุกวันทุกเดือนทุกสัปดาห์หรืออะไรก็แล้วแต่นะแล้วถ้าว่าคลิปคุณพูดถึงเรื่องอะไร มะลิออกดอกทุกวันด้วยเทคนิคในคลิปนี้ รีบดู ก่อน ที่ต้นมะลิของคุณ จะไม่ออกดอกอีกเลย เป็นไงครับ เปิดประโยค ก็ดึงดูดนะครับ ตรงกลางก็มีข้อ มีบอกว่าเราจะสื่ออะไรแล้วปิดท้ายด้วยคำเตือน คนเลื่อนผ่านมาเนี่ยเจอประโยคแรกเปิดมาแล้วมะลิออกดอกทุกเดือนตรงใจแล้ว เจอปิดท้ายด้วยว่ารีบดูก่อนต้นมะลิของคุณจะไม่ออกดอกอีกเลยเข้าไปอีก เสร็จครับผมบอกเลยว่าเสร็จยังไงก็เข้ามาดูคลิปของคุณแน่นอนนะครับ หลายๆคนถ้าฟังที่ผมพูด5ข้อนี้แล้วยังสงสัยยังคิดอะไรไม่ออก ผมแนะนำให้ทวนที่ข้อ4นะฮะทวนที่ข้อ4ทำข้อ4ซ้ำๆวนไปวนไป แล้ววิธีการข้อ 1-5 มันจะ 1 2 3 และข้อ5เนี่ยจะตามมาเอง ทำข้อ4วนซ้ำๆนะครับสัก10คลิป คลิปที่11เนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะทำ ตั้งชื่อคลิปได้ อย่างมือโปรและคลิปของคุณจะมียอดผู้ชมเข้ามาสูงขึ้นเคยมีฝรั่งเขาวิจัยกันมาครับว่าการที่เราตั้งชื่อคลิปเฉยๆกับใส่เทคนิคพวกนี้เข้าไปเนี่ย มันให้ผลลัพธ์ต่างกันประมาณ 20% นะครับ 20% ก็สมมุติคลิปหนึ่งมีคนดู100คนถ้าเราทำแบบเนี้ยจะมีคนเข้ามาดูเพิ่มขึ้นเป็น120คน โดยที่ เหนื่อยขึ้นอีกนิดเดียว ผมว่ามันน่าทำนะเอาจริงๆ5ข้อเนี่ย เหนื่อยขึ้นอีกนิดเดียวเสียเวลาคิดอีกนิดเดียวไม่ถึงบางอันไม่ถึง5นาทียิ่งคล่องๆเนี่ยนาทีเดียวก็คิดได้ละชื่อคลิปที่แบบ มีคำที่น่าสนใจหรือดึงดูดใจแบบเนี้ยทำไปเรื่อยๆสัก10คลิปผมเชื่อว่า ทุกท่าน จะต้องคล่องมากขึ้นแล้วก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้ ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ทุกคนนะครับผมก็เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ กำลังจะมีโปรเจกต์อยากสะสมคนไปให้ถึง 1,000 Subscribe ยังไงก็ถ้ามาถึงตรงนี้ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขายของนิดนึง ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพจตั้มธีระนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบอยากจะทำ YouTube แบบจริงจังเข้ากลุ่มลับ ใน Facebook นะครับชื่อกลุ่ม 10x YouTube ในนั้นเนี่ยผมจะเอาพวกวิธีการ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอด Subscribe ต่างๆไปใส่รวมไว้ในกลุ่มนั้นนะครับก็ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านก็ขอบคุณที่รับชมกันมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ใครดูแล้วมีคำถามสงสัยอะไรพิมพ์ในช่องคอมเมนต์นะครับ ช่วงนี้ถ้าผมมีเวลาผมจะเข้ามาทยอยตอบ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนสมปรารถนาไปถึงจุดเป้าหมายอย่างที่ตั้งใจทุกคน โอเค วันนี้ขอลาไปก่อน ลาก่อนนะครับทุกคน จุ๊บจุ๊บ bye bye.